สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ร้อยเพลงรักล้านเพลงดัง
เกาะกระแสลูกทุ่งกับลูกทุ่งไทยแลนด์
ไทยแล นด์โดยผมต๋องชวนชื่น
ดิฉันวรัญณัฐมนการสิทธิกรโชติค่ะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมแขกรับเชิญเนี่ยน้องนันจ๋า
ค่ะ
เป็นนักร้องสาวที่สู้ชีวิตสุดๆนะฮะผ่านอุปสรรคมามากมายกว่า
กว่าที่จะมาเป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น อะไรอ่ะเป็นนักร้องสาวที่ใจบุญด้วยอย่างล่าสุดนี่นะฮะแกไปเจออย่างพวกสุนัขหรือว่าแมวอยู่ข้างถนนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันๆเนี่ยแกก็จะเจียดรายได้จากการ
ค่ะ
ขายยำแหนมของแกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กับรายได้เนี่ยไปให้กับน้องๆสุนัขน้องๆหมาน้องแมวเนี่ยครับน่ารักมากเป็นนักร้องสู้ชีวิตแล้วก็เป็นนักร้องใจบุญด้วย
โอ้ยดีจังเลย ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับศิลปินท่านนี้นะคะไม่ได้ประกวดมา
ครับ
แต่ว่ามาร้องด้วยใจที่รักจริงๆ
ครับ
นะคะแล้วต้องบอกเลยว่ากว่าที่จะก้าวมาถึงวันนี้เนี่ยต้องผ่านอุปสรรคมากมายเลยวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกทุกย่างก้าวของศิลปินท่านนี้กันแล้วก็รอเราอยู่แล้วค่ะที่เวทีลูกทุ่งไทยแล
ไทยแล
นด์
นด์
คุณผู้ชมคะเข้าสู่ในช่วงแรกของรายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะอย่างที่พี่ต๋องแล้วก็รานบอกไปว่าศิลปินท่านนี้เนี่ย
ครับ
เท่าที่เราทราบประวัติคร่าวๆเนี่ยเป็นศิลปินที่ต้องบอกว่านักสู้ชีวิตท่านหนึ่งเลย
ต่อ
ยอมรับแล้วก็ชื่นชมด้วยใจจริงๆค่ะพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะคุณอ้อยใจแดนอีสานค่ะสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ
ั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ คุณพี่อ้อยใจแดนอีสาน
โอ้อ่านประวัติแล้วโอ้
นะฮะ
ชีวิตนี่สู้ชีวิตจริงๆเลยอ่ะ
มันสมบุกสมบันเหมือนนิยายอ๋อไป
หนูขอย้อนไปนิดนึงได้ไหมคะตั้งแต่ประวัติของคุณอ้อยใจเลยจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัด
ครับ ใช่
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ
ค่ะชัยภูมิ
ครอบครัวเป็นไงครอบครัวฐานะทางบ้าน
ครอบครัวยากจน ยากจนไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณพ่อก็เสียตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ประมาณสักได้10
ครับ
ขวบ
ค่ะ
อาชีพหลักทางบ้านทำอะไร
10เผาถ่านขาย
โอ
อ้
เผา
ืม
เผาถ่าน
ถ่าน นิดหาบถ่านเป็นเข่งใหญ่ๆเลยนะ
สมัยนั้นเข่งแพงไหม
เข่งประมาณ ข้างละ20 โล
แบ่งออกมาถ้าขายหมดนี้ได้ประมาณกี่ร้อย
30 โล โอ้ถังละบาท
ฮะ
โอ้
ถังละบาท
ทาง20 โลเนี่ยนะคะ
ค่ะข้างละ 20ข้างละ30
โห
โลมั้งเพราะเมื่อ
เฮ้ย
60 อ่ะสองข้าง
ก่อนนี่เป็นคนที่
แล้วนี่คือต้อง
หาบขายอ่ะ
ใช่
หาบ
60 กิโลอ่ะต่อวัน
60 กิโล
หาบนี้ต้องเดินขายตั้งแต่ตัวจังหวัดไปถึงอำเภอนะ
ไปกี่วันถึงจะได้กลับย้อนกลับมาบ้านเราไป
ค่ะ
อ๋อ
กี่วัน
สมมติไปตอนเที่ยงคืน
ค่ะ
ก็กลับแต่ก็ประมาณตี 3
ของอีกวันหนึ่ง
อ่า
โอ้โห
อันนี้คือเดินอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เดินนะ
ชื่นชอบในการร้องเพลงตอนไหนตอนหาบขายถ่านเล่ขายถ่านนี่เหรอ
ใช่ไปขายถ่านแล้วซื้อถ่านไหมคะ แล้วก็ถ้าซื้อหนูจะร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย
เอาเอาเอา
อื
พอ
เอาเอา
ม
ร้องเพลงแล้วบอกมีคนชมว่าเราเสียงดีตอนนี้ใจมันเห่อเหิมอะไรเงี้ย
เอา โอ้เดี๋ยวรอ อ
ฝึกืร้องยังไงคะฟังแล้ว
ม
ฟังจากวิทยุพอ
ก็ร้องตามจำเนื้อเพลง
โอ้
เขาเปิดได้เที่ยวเดียวก็ร้องได้
แล้วไปยังไงมายังไงถึงบอกว่าถึงจะได้ไปอยู่กับวงบรรจบเจริญพร
อ๋อวันนั้นอาไปจบเขาไปเล่นจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
ก็เลย พอ เลิกจากขายถ่านก็มาเป็นลูกจ้างโต้รุ่งโต้
ค่ะ
อ่ะข้าวต้มโตลุง
เขาต้มโต้รุ่งในตัวจังหวัดนั่นแหละ
อืม ครับ
แล้วนี่ก็อยู่กับเขามานานประมาณปีกว่าๆได้มั้งได้
ครับ
ค่ะ
เงินเดือน150
ค่ะ
เดือนละ 150
โอ้โห ครับ
เสร็จแล้วก็เห็นวงดนตรีเขาไปเล่นที่ชัยภูมิอาบรรจบก็เลยบอกว่าอู้วันนี้จะต้องไปสมัครร้องเพลงให้ได้เลยแต่
อืมอายุเท่า
อืม
นี่บอก
ไหร่คะตอนนั้นคุณอ้อยใจตอนนั้น
ค่ะตอนนั้นก็ประมาณ14-15นะ
อายุอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ อ๋อกำลังเป็นสาว
โอ้กำลังเป็นรุ่นๆเลยสาวๆเลย
แต่ว่ารู้ตัวเองมั่นใจว่าเราร้องได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ค่ะ
ไปรอบแรกเขาไม่รับอาบรรจบเขาประมาณ 4-5 โมงเย็นเขากำลังนอนใช่ไหม
กำลังพักผ่อนอยู่
ค่ะ
เพราะว่าบอกอาสวัสดีค่ะมีคนแนะนำให้มาว่าหนูขอมาสมัครร้องเพลง
เออ
เพราะว่ามึงมาจากไหนนะไปเลยมึงรีบไปเลย
มาทางไหนไปทางนั้น
กูจะนอน
ไปทางนั้นเลย
โอ้ไล่คือเขาเรียกว่าไล่ตะเพิดเอาไปเลย
ไม่พูดอะไรอ่ะ
ไม่พูดอะไรด้วย
ไม่พูดแล้วนักร้องเต็มเลยเว้ยไม่รับอะไรเงี้ยก็ไล่พอไล่เสร็จแล้วกลางคืนไปใหม่
ปึ๊บ อ่า
ค่ะ
อืม
เขาเล่นเลิกแล้วไปมีหางเครื่องก็สงสารน่ะชื่อ
ครับ
ค่ะ
พี่แอลก็สงสารก็เลยบอกว่าไอ้หนูไปกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาไปอาบรรจบเขากลับกรุงเทพไปแล้วนั่งบนรถบัสเนี่ยไปมาถึงก็พี่แอลก็บอกว่าเองอยู่ตรงพันนกนี่นะเดี๋ยวแฟนพี่เขาไม่ชอบคนยุ่มย่ามให้นอนอยู่ตรงป้ายรถเมล์
ครับ เออ
มูกลัว ก็ไม่รู้จะทำไงก็เอาผ้าถุงนั่นคลุมโปง
เออ ครับ
คลุมหัว
เออ
เมื่อไหร่จะมาทีหิวข้าวนู่นแกมาประมาณ4 โมงเย็นนู่นแน่
ห
โอ
หิวูข้าวจะไปไหนก็กลัวหลงไม่กลัวหลงใช่
้ คืออยู่ตรงนั้นเลยเพราะว่าเพิ่งเข้ากรุงเทพไง
ใช่
ค่ะ
ไปไหนก็ไม่เป็นไม่มีญาติสีพี่น้องที่ไหนอยู่แต่ตรง
กลัว
ใช่ใช่อยู่แต่
รถเมล์ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเธออย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหลงอะไรก็ไม่ไปไหน
เออ
ค่ะ
ก็หิวข้าวเมื่อไหร่จะเดินไปตรงนี้
ครับ ครับ
ก็รู้ว่าร้านข้าวแกงอยู่นี้แต่ก็
ค่ะ
อืม
ไม่กล้าเดินไปกลัวเดินกลับไม่ถูก
ครับ อืม
ก็นั่งรออย่างเนี้ย5 โมงกว่าๆมั้งถึงมาพี่เขามา
ครับครับ เออ
ค่ะ
เอามาเป็นไงรอพี่นานบอกโอ้นานมากพี่ยังไงให้หนูไปกินข้าวก่อน
เออหิวข้าว
พอไปบ้านอาบรรจบอีกเขาบอกว่า อาบอกเด็กมันมาจากชัยภูมิมันตั้งใจอยากจะมาร้องเพลงหรืออะไรเนี่ยก็ รับมันไว้มา มึงพามันมาทำไมเนี่ยกูสาไม่รับกูไล่มันแล้วมึงพามันมาทำไม
อืม โอ้จำได้ด้วย
อ
บอกกูไม่
อ่ะ
ืม
รับหรอกมึงพามันกลับไปเลยมึงพามันมามึงก็ต้องพามันกลับอะไรเงี้ยบอกโอ้อา
ครับครับ
อืม
สงสารให้มันทำอะไรก็ได้
ครับ
แล้วบอกเอ้ยไอ้น้องเองทำอะไรได้มั้งบอกว่า มีแต่เช็ดขี้ลูกวัวเลี้ยงลูกวัวเอาไปอะไรเงี้ย
อืม
เอา
โอ้ให้
อืม
ก็อยู่
ไปเป็นพี่เลี้ยง
ใช่
ก็ยอมนะ
เลี้ยงลูก
ไปเลี้ยงลูกของอาบรรจบ
อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ
ใช่
เออเออ
ก็เลี้ยงแต่ไม่ได้ร้องเพลงนะ
อืม ค่ะ
เออ
อยู่กับอามันจบนานประมาณแบบว่าได้จะ2 ปีแล้ว
โอ้
ค่ะ
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยเราก็เลยน้อยใจก็เลย เก็บเสื้อผ้าที่แดนเซอร์เขาให้มีวิกมีกระโปรงสั้น
อืม
ออกจากบ้านไปเลย
ค่ะ
แบบว่าน้อยใจ
อืม หนีออก
ค่ะ
เดินไปเดินไปไม่รู้จะไปไหนหาจุดหมายไม่เจอ
มาเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พอจะกลับไม่ถูกละบอกว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ลูก มาทำงานเพื่อจะส่งเงินไปให้แม่ให้พ่อให้แม่
ครับ ครับ
บอกว่า ขอให้ลูกพบสิ่งที่ดีให้เจอวัดเถอะ
อื
เพราะถ้าลูกเจอวัด
อืม
ม
ลูกจะปลอดภัย
อันนี้คือตัวเราตั้งจิต
ครับ
คิดใช่
ไว้อืม
แล้วตอนนั้นผมยาวเป็นคนที่ผมสวยเป็นคนรักผมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัดสินใจไปตัดผม
อ
ให้เป็นผู้ชา
ไปตัด
ืม
ยเป็นผู้ชายเลย
แล้วเป็นผู้ชายเลยแล้วตอนนี้ก็เดินไปเดินไปไปเจอวัด
ค่ะ
อืม
วัดดงมูลเหล็กโอ้โห
โอ้โหสายใต้เก่าครับผม
อืม
โอ้ยเรารอดตายแล้วประมาณ2
นะฮะ
ทุ่มกว่า
ครับ
ไปเจอวัดเอาละเราต้องยึดหลักวัดนี้ไว้ก่อนเลยว่า
ค่ะ
ครับ
ไปถึง ไปถามลูกศิษย์วัดว่าหลวงพ่ออยู่ไหมครับผมเป็นญาติหลวงพ่อครับ
โอ้
อืมเป็นญาติหลวงพ่อเลย
<laughs> คือวิสาสะเลย
ใช่
หลอกพระเข้าแล้ว
หลวงพ่อโอ้นู่นจำวัดอยู่นู่นพอไปถึงหลวงพ่อจำวัดอยู่ก็ไปเคาะปัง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 
เออ เออ
อ๋อ
หลวงพ่อไม่เปิด
เออ
ปัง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 
ฮะ
ที่เคาะในหิวข้าว
โอ
อ้
เจ้าของหอืข้าวพระ
ม
จะขอข้าวพระกินนะคะหลวงพ่อไปเปิดพอเคาะนานๆปังปังไม่หยุดเลยนะปัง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 
เออ ครับ อืม
ท่านก็เลยเปิดมา เปิดประตูอ้าวมาไงเนี่ยว่าไง
อืมอืม
โอ้หลวงพ่อครับผมหิวมากเลยมีอะไรให้ผมกินบ้างครับผมหิวข้าวผมพูดไม่ได้เลยตอนนี้
อืม ครับ
ค่ะ
มีข้าวกินไหมผมขอกินหน่อยครับ
อืม เออ
แต่ท่านก็ยังไม่ถามว่ามาจากไหนบอก
ค่ะ
เขาก็ให้ลูกศิษย์ มันนี่ไอหมามันกินหมดหรือยังให้ลูกศิษย์ไปดูดิหรือ
ค่ะ
อืม
เหลือให้มันกินไปอะไรเงี้ยมันพอ
อ๋
ค่ะ
ประทังชีวิตไปอย่างเงี้ย
อเอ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 อ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็อยู่ที่นั่นแล้ว
อ่
ค่ะ
ก็หลวงพ่อเนี่ยใช้ไป
า
สะพายย่ามไปบิณฑบาต
อื
อืมเป็นเด็กวัดแล้วล่ะ
ม
เป็นเด็กวัด
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าอยู่กับหลวงพ่อประมาณปีกว่ามั้งใช่ปี
ค่ะ จากนั้นมีโอกาสได้เข้ามาจับไมค์ได้หรือยังคะ
โอ้ อืม
ก็เป็นอย่างนี้พอมาพักหลังรู้ว่าโอ้กรุงเทพเป็นอย่างนี้
เออ ครับ
อ๋อนี่ติ๊กตักคาเฟ่
โอ้เก่า
ตรงนี้
อ๋อ
มาก
ทางเข้าวัด ไป
ติ๊กตักคาเฟ่มันสมัย
ลาหลวง
คือเป็นสมัย
ไหน
พ่อ
ที่พี่ต๋องแบบ
ติ๊กตักคาเฟ่คือตรงไหนอะ
เล่นตลกใหม่ๆอ่ะ
อยู่
อยู่พรานนกครับ
อ๋อติ๊กตัก
ติ๊กตักคาเฟ่เป็นสถานที่ที่
วัดเขาอยู่ตรงนั้น
คาเฟ่
ตลก
แหละ
ตลกจะต้องผ่านติ๊กตักก็
อ๋อ
ลาหลวงพ่อเลย
ถือว่าเออลาหลวงพ่อ
บอกว่าหลวงพ่อ
พอเห็นติ๊กตักปุ๊บลาหลวงพ่อเลย
ลาเลย
หลวงพ่อครับผมจำบ้านผมได้แล้วครับผมจะลาหลวงพ่อผมจะกลับบ้านผมแล้วครับเงินหลวงพ่อให้ผมวันละ3
ครับ
บาท 15 ผมมีเยอะเลยมีตั้ง 2,000 กว่าบาท
อ
โอ
ครับผมก็กลับบ้านผ้
ื ม
ยเก็บวันละ3
มแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่า
บาทได้ 2,000กว่า
ไอ้เสื้อผ้าและวิกเนี่ยเราเอาไปฝังไว้ตรงที่เขาเก็บกระดูกอ่ะ
เออ
ค่ะ
โอ้ยใจมันจะเน่าหมดแล้วมั้งลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้ยเป็นปีแล้ว
ปรากฏว่าไปขุดประมาณ 2 ทุ่มกว่า
ค่ะ
มันเป็นถุงโชคดีนะ <laughs> มันเป็นถุงโชค
<laughs> ถุงกระดาษโชคดี
มันยังคง
มันเปื่อยหมดแล้วโชคดีอะ
มันยังคงใช้ได้อยู่
เออมันเปื่อยหมดแล้ว
แต่ว่าใส่ถุงพลาสติกทีโอ้มันอยู่ครบนี่นะ
ครับ ฮะ
อืม
แล้วไปลาหลวงพ่อเสร็จรีบออกเลยกลัวหลวงพ่อจะลังไว้
ค่ะ
ก็เลยมาทาลิปสติกไม่ไปไหนนะตรงนั้นแหละป้ายรถเมล์ตรงติ๊กตักอะไรตรงนั้นแหละ
อืม
อ่า
อืม
ไปทาปากทา
ผมยาวแล้วเหรอคะตอนนั้น
ไม่ยาวเอาวิกที่เขาให้มานั่นแหละ
อืม อ๋อ
อ๋อวิกที่เขาให้มาเก็บไว้
ไปแต่ง
ได้ใช้งานแล้วคราวนี้
อืม
ไปแต่งตรงนั้นกระจกนิดเดียวให้เนี่ยนั่งแต่งคน
อืม
ฮะ
ก็ว่าคนบ้า
อ่า
เออ
คนที่เขาจะกลับบ้านเนี่ย เขาจะ
เขาก็คอยมอง
โอ้ย
ทั้งฝั่งนู้นก็มองฝั่งนี้ก็มอง
เอ๊ะนี่เต็มเปล่านะ
ครับ
เขาบอกคนไม่เต็มคนไม่เต็มได้ยิน
อืม
โอ
<coughs> ค่ะ
้
แต่ว่าเราอะเต็มนะ
ค่ะ
อ่าอ่า อ่ะแหม
<laughs> โอ้ยฟังเพลินเลย
เรื่องราวกำลังเข้มข้นนะผมว่าอยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยไปโชว์
ค่ะ
เพลงให้เราฟังหน่อยนะเดี๋ยวกลับมาคุยต่อครับว่าหลังจากจุดเริ่มต้นแต่งหน้าแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่วันนี้คุณอ้อยใจ
อืม
แดนอีสานมาขับร้องให้เราทุกคนฟังค่ะ
ครับผม
ผัวฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก ที่แรกคิดว่าผัวจะกลับ จนตีสี่นั่งตารีรอรับผัวไปไม่กลับแปลกใจหนักหนา ผัวฉันสวย เหมือนกับดาวหนัง คิ้วสองข้างอยู่ที่บนใบหน้า เขามีปากมีจมูกมีลูกตาบอกซิก็ได้ว่าหน้าตาเขาเหมือนคน ใครหิ้วผัวหนูไป สงสัยว่าจะไปตกหล่น ถ้าเลี้ยงได้ฝากเอาไว้สักคนฝากผัวจอมสน ไว้ช่วยดูแล ผัวฉันหาย ฉันไม่ตามแล้วแววแววเขาไปมีเมียเด็ก เป็นแม่ไม้ที่ผัวตายแน่แท้ฝากผัวตุ๊กแกไว้กกคนแก่ นอนกิน ผัวค่ะ อยู่ที่ไหนคะกลับบ้านจะค่ะเมียคิดถึง แม่คนแก่ผัวหายนะมันเหงานะเป็นเรื่องธรรมดานะ ใครหิ้วผัวฉันไป สงสัยว่าจะไปตกหล่น ถ้าเลี้ยงได้ฝากเอาไว้สักคนฝากพ่อผัวจอมสนไว้ช่วยดูแล ผัวฉันหาย ฉันไม่ตามแล้ว แววแววเขาไปมีเมียเด็ก เป็นแม่ไม้ที่ผัวตายแน่แท้ฝากผัวตุ๊กแกไว้กกคนแก่ นอนกิน
เชื่อ